นาฬิกาเรือนเก่าเวลาไม่เดินแล้ว
ครับผมนะฮะที่เห็นตะกี้นะครับก็คืออีกหนึ่งซิงเกิลนะครับของพี่ปามี่นะครับซึ่งต้องบอกว่าเศร้ามาก นะแล้วก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่ติดตามกันอยู่นะครับก็รอฟังกันได้นะครับเราจะมีให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนครับกับเพลงที่ชื่อว่านาฬิกาเรือนเก่าครับผมนะพูดถึงพี่ปามี่นะครับเราก็จะพูดถึงศิลปินของ White Music นะครับเพราะว่าพี่ปามี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะฮะวันนี้นะฮะเรามีอีกศิลปินสองคนนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นอีกสองศิลปินที่เสียงดีมากๆนะครับใน White Music เหมือนกันนะครับเขามานั่งอยู่ที่นี่แล้วนะครับกับพี่ป๊อป อ้าวไม่ไม่ป๊อปพี่ป๊อปครับ
เอาเอาเอาซะแบบไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ขอขอแบบเด่นๆหน่อยพี่เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งพี่ป๊อปครับ
เอ้
สวัสดีครับ
แล้วพี่แหนมครับผมเอ้
ยาว อ้าว
คือ
เออเช็คเช็คเช็คในกล้องเช็คในกล้องหล่อหล่อ
คือ
แล้วผมว่าโอเคนะ
คือผมก็
นะขึ้นขึ้นนะขึ้นขึ้น
เออเดี๋ยวผมจับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค
ผมหน่อย
โอเคนะโอเค
สดสดจริงพี่สดจริง
ตัวนะฮะคือผมก็นึกว่าพี่ป๊อปจะแบบ ยิ่งใหญ่ไงเราก็แบบแค่นี้สั้นๆ
เอ๊
โหเดี๋ยวผมนั่งอยู่ผมก็ยิ่งใหญ่แล้วครับ
ให้แบบแนะนำตัวเองหน่อย
อ่ะตอนนี้คือมาพร้อมกันแต่เราต้องสัมภาษณ์ทีละคนก่อน
ครับ ทีละคนก่อน
ครับ
อ่าอัปเดตกันทีละคนขออัปเดตพี่แหนมก่อน
เอาเลยนะ
ได้ครับ
ครับ
เรื่องซิงเกิลตอนนี้ที่เกิดขึ้น
ครับเรียกน้องก็ได้นะฮะ
นะครับ อ่าแหม เรียกน้องเข้าแกรมมี่ก่อนผมอีกอ่ะ
เราจริงเราก็รุ่นรุ่นเดียวกัน
ฮะ
เป็นพี่สักคนหนึ่งครับผมจะไม่เหลือพี่แล้วครับ
เอาพี่ป๊อปพี่ป๊อปสวัสดีฮะ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่พี่ยักษ์
อ๋อ
พี่
เป็นแคทครับ
ต่อ
เป็นคนสนุก
อัปเดตกันหน่อยพี่ตอนนี้
ไม่น่าใช่
ครับ
งานตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ครับ
ครับตอนนี้ก็เริ่มทำอัลบั้มใหม่อยู่นะครับแล้วก็
อืม
เออ
พี่
ไม่
เสื้อผมสวย อ๋อ
สวยคืออยากให้ตอบไปด้วย
โอเคครับทำอัลบั้มใหม่อยู่แต่ว่าตอนนี้มีเพลงเอ่อมาให้
ครับ
มาให้ชิมลางนะครับเป็นเพลงที่เหมือนแบบผมไป
เออ
เล่นละครมาช่วงนี้ผมอ้วนขึ้นด้วย
เออ
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ไปเล่นละคร
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วก็แต่งเพลงนี้ให้ในละครที่ผมเล่นเรื่องละปัจจุบันเนี้ยเรื่องเรื่องมณีแดนสวงนะครับ
ฮะ อ่า
โอ้สนุกมาก
ออก ออกตอนหกโมงครึ่งช่องสาม
ดูแล้วเหรอพี่
ดูครับซี
อ๋อ
จี ในเรื่องนี้สุดๆอ๋อจริงดิผมดูอยู่
เฮ้ยจริงป่ะ ใครเป็นพระเอกนางเอก
เอ่อคุณที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ เอ่อที่ที่เกี่ยวกับอินสตาแกรมอะไรสักอย่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ชื่ออาร์ตชื่ออาร์ตสุดอ๋อ
อ่าคุณอาร์ต
ครับ
ครับครับ
กับน้องพลอยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
เอ้ย
ซาร่าเลสกับซาร่าเลสเขาเล่นเขาเล่นซาร่าเลส
อ๋ออ๋อ อ๋อน้องพลอยคนละอัน
น้องเพลน้องพล
อะไรพี่อะไรอย่าพลาดพิงอย่าพลาดพิง
น้องพลอยนั่นในอินสตาแกรมละ
น้องพลอยในในในอีกเรื่อง
เอ
ไม่ดูก็อยู่เฉยๆเถอะ
อ
อ๋อครับดูดูครับ
ครับคุณป๊อปครับครับผมเดี๋ยวคุณมาคุยกับผมตรงนี้ดีกว่าครับ
ดูครับ โอเคครับ
เออดูเหงา
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ครับ
ละครเพลงกับละครด้วย
ใช่ก็คือมีมาพร้อมกันเลยเพราะว่าผม
ครับผม
เออ
ค่อนข้างจะหายจากซิงเกิลที่แล้วไปนานเหมือนกันนะครับก็เลยมาซิงเกิลนี้ก็เลยแบบเออได้เล่นละครแล้วก็เลยได้ได้แต่งเพลงนี้ร้องเพลงนี้ก็เลยออกอันนี้ไปก่อนแต่ว่าเพลงในอัลบั้มก็เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาอีก
เออ อืม แล้วอย่างเชื่อในตัวฉันนะ
อันนี้คือซิงเกิลล่าสุด
อ่าอันนี้เป็นยังไงพี่
เนี่ยแหละคือ นี่เชื่อในตัวฉันนี่ก็คือเพลงที่เป็นซิงเกิลที่จะมาให้ฟังวันนี้เป็น เอ็ม วี ที่ได้มาฟังในวันนี้นะครับ
เฮ้ย ที่แรกเหรอ
ครับ
ที่แรกเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
ว้าว
ก็คือประ ก็คือประกอบละครเรื่องมณีแดนสวงที่ผมไปเล่นนี่แหละ
อ๋อแต่อันนี้คือเป็น
อืม
เอ็ม วี เต็มๆด้วย
ตัว
ก็กึ่งแบบเส้นร้องมีอะไรอย่างเงี้ยผมยังไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ยว่าเป็นยังไงอะ
ใช่ไหม
เท่
อ๋อนี่สดมาก
สดมากผมยังไม่เคยเห็นเลย
ครับ
เดินทั้งกรุงเทพ
เดินนะกรุงเทพอ่ะใช่
ผมผมเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เอ้าทำไมเห็นก่อน
เอาไปเห็น
ไอ้
พี่อ่ะ
ก่อนอ่ะ
ผมอยู่ไวท์มิวสิกไงแผนกตัดต่อ
อ๋อ
อ๋อตัดต่อ
แผนกตัดต่อ
จริงเหรอฮะ
อ๋อ
ผมนึกว่าเพลงแปลก
ทำทุกอย่างอ่ะรู้ทุกเรื่อง
ยกเว้นของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยรู้
ๆครับ ครับ เอางี้ดีกว่าผมมาถามหน่อยเพราะว่า ล่าสุดได้เปลี่ยนจากการเป็นศิลปินนะครับไปเป็นนักแสดง
เออ อ่าใช่พี่แหนม
รู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะแต่ว่าก็ได้ไปลองเอ่อได้ลองใหม่ๆนะครับก็เล่นละครมาเรื่องนี้ก็เรื่องที่สาม
ลองอะไรใหม่
อืม
นะครับก็ก็ยังเกรงๆแข็ง
อืม
โอ้ยไม่แข่งแล้วเล่นดีแล้วเป็นหมอไง
ๆเอาเหรอ เอ๊ะ ตำรวจครับ
ตำตำรวจไงเป็นตำรวจไง
เขาเป็นตำรวจคุณ
พี่ป๊อป
เดี๋ยวนะ
เอ้ยโอ้พี่ป๊อปพี่จะทำ
อาชีพมันใกล้ๆกัน
อ๋อ
ๆโทษนะครับนี่อยู่ค่ายเดียวกันไหมครับเนี่ย
อ๋อ
ค่ายเดียวกัน
ตกลงพี่
ดู
ตำรวจ
ค่ายเดียวกันจริงไหมเนี่ยพี่
ดูไม่
เป็นค่ายเดียวกันเป็นตำรวจ
ป๊อป
แล้ว
เล่นดี
แล้วน้องพลอยเป็นไงบ้าง
น้องพลอยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ
ได้แชทกับเขาได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้แชทเลยครับ
พอแล้ว
อ๋อก็ก็ไปเล่นละครก็สนุกดีแต่ตอนแรกผมก็เขินๆนะเกรงๆอยู่ว่าเฮ้ยบางทีกล้องเนี่ยอย่างเงี้ย
พอแล้วอ่ะเป็นไง ครับ
อ่า
เยอะแล้วเราก็งงไงบางทีเราก็คือเราอยากจะ
เออ
เราอยากจะเล่นตามสไตล์เราอะแต่บางทีปุ๊บเฮ้ยไม่ได้กล้องไม่เห็นอะไรเงี้ยเอ้ยไปยืนหลบอยู่หลังคนอื่นรู้เดี๋ยวบังอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า อ๋อ อืม
งงอยู่เหมือนกันตอนแรกๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มพอใช้ได้ครับ
เพราะมันไอการแสดงละครมันเป็นผมว่ายากผมเคยมีโอกาสไป cast หนัง
อ่า ครับ
อืม
อ่า
ตลกมากพี่โทรชวนไป cast หนัง
เรื่องอะไรครับ
อ่า
อย่าอย่าบอกเรื่องอย่าบอกเรื่องอย่าบอกเรื่อง
อ้าวลงรายละเอียดอีกอ่ะ
เอาทำไมอ่ะโ
อ่าอ่า
เดี๋ยวหนังเขาจะขายไม่ได้
ห เอาเหรอเหรอเห
อ่า
อ่า
รอเหรอ
แล้วแบบต้องไปเล่นคนเดียว cast คือแบบเฮ้ยมันต้องเล่นคนเดียวอ่ะ
ครับ
อืมอืม
ครับ
เขาเล่าให้ฟังเออพลเนี่ยมันเป็นงี้งี้งี้ อ้าวไงวะ
นึกนึกไม่ออก
ยาก
ยากนึกไม่ออก
ใช่ป่ะ เฮ้ยแต่ผมว่าจริงๆไอ้ cast เนี่ยยากกว่าเล่นจริงความรู้สึกผมนะเพราะหนึ่งเราเจอคนที่เรายังไม่รู้จักแล้วก็
อ๋อ ไม่คุ้น
ให้เราทำอะไรแบบสุดโดยที่เราแบบงงอะผมก็เวลาถ้าให้ผมไป cast ก่อนผมก็จะงงๆนะพี่ก็จะงง
อืมอืม
ก็คือเรายังไม่รู้เรื่องก็คือเรายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้
แต่ถ้าเกิดเงี้ยไปเล่นเลยนะแล้ว
ใช
ด้วยแล้ว
่
ใช่
ก็คือคือเหมือนไปลองเฉยๆไปลอง cast บทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ แต่จริงๆละครก็ต้องมีเวิร์กช็อปก่อนบ้าง
ใช่ใช่
อืม
บทก่อนเราเตรียมตัวได้
เตรียมตัวมาก่อน
เข้าใจ
อยู่ดีๆมายืนปุ๊บอ่ะป๊อปทำท่าลิงเป็นกระโดดตีเฮ้ย
<laughs> อันนี้อันนี้
อันนี้ทำได้เลย
อันนี้ผมว่าไม่ต้องเรียนก็ได้
ไม่ได้เลยทำได้เลย
เอ้ยโอ้นี่ได้เลยนี่
ผมไม่ได้มันมันเมื่อกี้มันทำอะไรไปอะครับ
อ่ะพี่พี่ป๊อปเป็นสิงโต
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้อันนี้คือเขาเขา
ผมว่า
โอ้
ผม
เขาเขา
นี่ได้
ว่านะ
อันนี้เขาเขา beyond ไปแล้วครับสุดยอด
นะกลับกลับมาเรื่องเพลงกันบ้าง
ครับครับ
ครับครับครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลยนี่เลยเป็นสิงโตแล้วนะ
ครับ เออสิงโตแล้ว
เออ
อ่ะแล้ว เรื่องของการบันทึกเสียงล่ะเออเพราะว่าตรงรายการของผมเนี่ยที่เราทำกันอยู่เนี่ยคือเรื่อง
ครับอ่าครับครับ
ดนตรี
ของดนตรีเนี่ยอ่า
ดนตรี ครับก็จริงๆเพลงนี้เนี่ยพอผมได้รับมอบหมายว่าเออผมผมอยากจะผมได้เล่นละครเรื่องนี้ก็อยากจะอยากทำเพลงนี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมถนัดในเรื่องของทำนองเมโลดี้หรือทำดนตรีมากกว่าคือเนื้อร้องเนี่ยต้องยกเครดิตให้อันนี้คือพี่หนึ่งณรงค์วิทย์เป็นคนเขียนเพลงนี้
อืม ครับ อ๋อ
แต่ว่าผมเอ่อทำเมโลดี้แล้วก็
ครับ
กับดีไซน์ดนตรี
ดีไซน์ดนตรีครับว่าเป็นแนวประมาณอย่างนี้แล้วผมก็ฮึมมาอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็ส่งไปให้พี่หนึ่งเขียนพี่หนึ่งก็เขียนแป๊บเดียว
อืม ครับ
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 อ๋อแล้วเรื่องของผมขอเจาะนิดนึงคือเรื่องของการบันทึกเสียง
เขียนเก่ง ครับ
ฮะฮะ
พี่แหนมก็คือ recording อะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับแต่ในอัลบั้มผมเนี่ยผมก็ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะอัดนะแต่เผอิญเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่เต็นเขาเอ่อทำการเรียบเรียงไป
อืม
เอ่อจนเสร็จใช่เพลงนี้ผมผมไม่ได้ไม่ได้อัดอะไร
อืม อืมอืม อ๋
อืม
ครับครับ
อแต่
ก็ไปร้องอย่างเดียวครับแล้วก็ทำเมโลดี้ไปครับ
ไป อ๋อแล้วอย่างที่ผ่านๆมาคือ ผมว่าพี่แหนมก็น่าจะคุกอยู่ในสตู
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ดิโออยู่แล้วใช่ไหม
แล้วแล้วเวลาเราไปอัดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันไม่เหมือนกับเวลาเราเล่นจริงเลยนะไม่เหมือนเวลาเราเล่นเล่นสด
อืม เล่นสด
มีความรู้สึกเหมือนอีกโลกหนึ่งอะจะมีความรู้สึกเฮ้ยทำไมลูกนี้เราเคยเล่นบนเวทีมันมันรู้สึกสบายเลยพอ
อืม ได้
อืม
เราเล่นสดปุ๊บสามสองหนึ่งกด record
อืม
มันแบบ
หนืดเลย
เฮ้ยมันมันอีก
ขออีกรอบ อะไรอย่าง
เฮ้ย
เหมือนเล่น
นี้
ไม่ได้โว้ย
ละคร
แก้ไขนิดนึง
เป็นชั่วโมงเลยนะบางทีเล่นลูกแบบว่าไม่กี่บาร์อย่างเงี้ยคือแบบ
ครับ
อืม
เฮ้ยทำไมมันสกปรกบางทีต้องเอามาพันคอ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
กีตาร์ด้วยนะไม่รู้ไม่รู้พลต้องทำไหม
อ่ามีมีมี
บางทีเราดีดมันเฮ้ยมันมีสายที่มันจะต้องไม่ควรจะต้องดังออกมาเราต้องพันไว้เรา
อืม
อ่า
เฮ้ยเอออย่างนั้น
นี่คือเกร็ดหนึ่งนะครับน้องๆที่ที่ที่เล่นกีตาร์โปร่งหรือว่าอัดกีตาร์ที่บ้านเองเนี่ย
ฮะ
ในการที่หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วว่ามือกีตาร์เมืองนอกเองก็ทำนะเอาผ้ามาผูกตรงต้นคอไว้แล้วก็เล่นข้างในเพราะอันนี้คือช่วยบล็อกสาย
อ๋อ เพื่อ อืม
อืม
ในส่วนสายที่เราไม่ได้เล่นน่ะตัวนี้จะบล็อกผ้าม้วนนี้จะ
อืม
มันจะไม่ดังแวบขึ้นมา
บล็อกไว้ อ่าหรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือสายรัดผมผู้หญิง
ใช่
ครับ
สายที่เขาไว้รัดผมผู้หญิงเนี่ยเอาสวมเข้ามาในหัวกีตาร์เลยแล้วเก็บไว้เก็บไว้ที่เลยเลยตัว
อ๋อ
nut นะครับ nut ที่วางสายไว้อะ
อืมอืม
เลยขึ้นไปสมมุติถ้าคุณจะ recording หรือเล่นแล้วต้องมีการ tapping ก็คือเล่นแบบจิ้มอะ
ฮะ
ลูดสายนี้ขึ้นมาแล้วมาเล่นอันนี้ก็จะบล็อกได้เลยแล้วเวลาเล่นเสร็จปุ๊บสไลด์ออกก็คือพาตัวยางรัดผมเนี่ยออกไปด้วย
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวไว้ถ้าถ้าถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะหาภาพให้ดู
ได้ฮะ
อืม
อ่ะเทคนิคอันนี้ก็คือที่พี่แหนมใช้เหมือนกัน
สุดยอดฮะ
ครับ
แล้วอย่างเรื่องการร้องอะครับ
อ่า
เออ
ถ้าเกิดร้องเสียงสกปรกเนี่ยต้องรัดคอไหม
เฮ้ย
อ่านี่เหมือนกันตอนนั้นผมผม
เออ พี่ยักษ์ครับ
เอออยากรู้
ใจเย็นนะใจเย็นพี่ใจเย็นเออ
เอ้าก็ บล็อกบล็อกสายนี่บล็อก
ผมรู้ว่า ผมรู้ว่าพี่อยากจะถาม
ยักษ์
ถ้าถ้าร้องแล้วสกปรกแนะนำไม่อาบน้ำพี่
แต่ว่า มัน
เออผมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งผมร้องร้องแล้วไม่ถึงเอาคาโป้ครับครับคอ
ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
อ่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เออมันจะได้เสียงสูง
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ใช่
โอ๊ย
อันนี้ไม่เอา
ไม่คอกีตาร์คาบคาโป้แล้วไปสูง
เอาเข้าเรื่องก่อนเรื่องเรื่องเรื่องการร้องของพี่แหนมด้วยครับ
เออ เออยากไหมพี่ในเพลง
ครับ ก็เพลงนี้จริงๆผมทำมาเมโลดี้แบบว่ามียากท่อนหนึ่งครับคือ
อ๋อ
มันจะมีหลบประหลาดๆอยู่ท่อนตรงตรงตรงก่อนจบฮุก
อืม เฮ้ยมันประหลาดไป
ก็มีอันนั้นอะอัดอยู่นานเหมือนกันตอนแรกผมเฮ้ยร้องสดเพราะเพราะจริงๆเวลาเราหึมเนี่ยพลก็ทำเมโลดี้ใช่ไหม
อ๋อ
อ่าครับ
เวลาเราหึมเนี่ยกับเวลาพอมีคำร้องมาใส่เข้าไปเนี่ยจริงๆมีมีคำร้องลอกเข้าไปมันยากกว่า
อ่ามันจะยากขึ้น
ใช่ยากเลยยากเลย
นะ ไอ้ตาดาตาดาตาเพราะมันเปิดหมดเนี่ยแต่แต่พอมีคำมีรักมีอะไรเข้าไปมันโอ้โหมัน
เออ
คือพอคำมันปิดแล้วมันจะออกเสียง
ร้องยาก
สระอะไรที่ร้องยากที่สุดรู้ไหม
ยาก ใช่
สระอึ๋ง
อืม
ถึง
อ่าอ่าเพราะคำปิดอ่ะ
อืม
อะไรเงี้ยพวกสระอึ๋งอึ๋งอึ๋งทั้งหลายเนี่ยอันนี้อันนี้ยากอ่ะ
อืม
ครับ
เอางี้ให้พี่แหนมส่งเข้า เอ็ม วี พี่แหนมสักหน่อยดีกว่า
คือส่งให้ตัวเองดีกว่าเพราะว่าเพลงต้องบอกว่าเป็นที่แรกในจักรวาลนี้เลย
อ่ะ อ่าที่ได้ดูด้วย
โอ้โหในจักรวาลเลย
ในจักรวาลนี้เลย
ในจักรวาล
ครับก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่าเอ่อ
ครับ
เอ็ม วี เส้นร้องอันนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเพลงนี้ผมก็ตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจร้องนะครับแล้วก็ตั้งใจไปเล่นละครเรื่องนี้ด้วย <laughs> นะครับยังไงก็ ไปไปชมกันเลยดีกว่าพร้อมๆกับผมเลยผมก็ไม่เคยชมมาก่อนนะครับอ่ะเชื่อในตัวฉันไปเลยครับ